ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับ <coughs> จากร้านเคแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะช่วงนี้เป็นช่วงไลฟ์สดนะครับผม นะ ก็ พบกันหลังห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้ห้าโมงเย็นแล้วครับ ทีมงานเลิกงานแล้วครับ ตอนนี้เอารถเข้าเก็บ ด้านข้างร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เอารถเข้าเก็บเรียบร้อยแล้วนะซึ่งที่นี่ อ่าร้านเคแทรกเตอร์นะครับ เค เอส แทรกเตอร์ นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่าเราจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองนะครับอันนี้เป็นป้ายหน้าร้านครับ บริเวณโซนหน้าร้านยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเข้ามาเยี่ยมชม นะครับสำหรับไลฟ์สดครั้งนี้ ด้านหน้านี้จะเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับ อุปกรณ์ใหม่มีเป็นโรตารี่มีผานพรวนยกล่องบุกเบิก นะครับ ถัดไปนู่นจะเป็นขุดมันหางตัดหญ้า นะ เป็นของใหม่นะครับ มีรับประกันนะครับ ของใหม่มีรับประกันอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ส่วนด้านข้างนี้จะเป็น รถมือสองนะครับ ซึ่งที่นี่เราจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองและรถไถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองตามที่แจ้งนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นี่ติดถนนใหญ่เส้นสองสี่เลยนะครับ ติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ ตรงข้ามด้วยเยื้องๆกับเทศบาลหนองกี่ครับนี่ตรงนี้เป็นเทศบาลที่ว่าการอำเภออยู่ด้วยกัน นะครับ ไปมาสะดวกสนใจรถไถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองแวะเข้ามาเยี่ยมชมที่หน้าร้านได้เลย นะครับ หรือโทรติดต่อมาก่อนได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไล่เลียงครับรถที่จอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาดูมุมสูงก่อนนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่มุมสูงนิดนึง พาชมบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับว่า รถที่อยู่ตรงนี้ประมาณ น่าจะ ห้าหกสิบคันได้นะ มีหลักๆก็จะเป็นคูโบต้า เท่าที่มองไปก็จะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ ยันมากับ จอห์นเดียอยู่หลังสุดโน่นเลย เดี๋ยวพาไล่เลียงชมไปเดี๋ยวลงไปชมกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็เป็นวัน อึ๊บเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตลง อ่ะลงก่อนแล้วกัน วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสี่ครับจะเข้ากลางเดือนแล้วสิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม วันที่สิบสี่มกราคมนำเสนอรถไถ นะครับนะ ที่เคแทรกเตอร์นะครับ เริ่มต้นที่คันนี้เลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ใบดันผันหลังรถเดิมๆ ขายตามสภาพก่อนนะครับ ใบดันคันโค้ง ตัวนี้เครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ยังไม่เคยตัดเลยนะครับนี่อันนี้เดิมๆ คลัตช์เดิมเครื่องเดิมแต่ว่า ยางก็ดอกเหลือน้อยหน่อยนะว่ากันไปตามสภาพก่อนครับ ราคานี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ใบดันผันหลังเล่มทะเบียน ถัดมาจะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ สี่สิบเจ็ด แรงคูโบต้ายอดนิยมอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ สี่สิบเจ็ด แรงตัวนี้ อ่ายางหน้าเป็นยางเดิมติดรถครับยางหลังเป็นยางใหม่ทางเราเปลี่ยนให้เช็คสภาพให้ใหม่สวยๆเลย สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส อ่าตัวนี้เป็น ดี ที เล่มปี ห้าสี่ นะครับเล่มปี ห้าสี่ สภาพนี้นะครับเช็คเรียบร้อยใบดันผ่านหลัง <coughs> เล่มทะเบียนส่งฟรีสามร้อยโล สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับได้ยางหลังใหม่ยางหน้าเทียบเท่ายางใหม่นะครับดอกสูงมากเลย เช็ครั่วซึมไฟสีสันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองต่างๆให้เรียบร้อยนะครับสวยๆตามนี้เลย ถัดมาก็จะเป็นรุ่น แอล สามสิบหก กันบ้างนะครับอ่ารุ่น น้องของ สี่สิบเจ็ด นะครับอ่าตัวเล็กลงมาหน่อย นะแรงม้าสามสิบหกแรงม้าครับตัวนี้ ขับเคลื่อน โฟร์ wheel นะเกียร์เดินหน้าแปดถอยหลังแปดครับตัวนี้ นะครับสามสิบหกแรงยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมยางหลังก็สภาพเหมือนยางใหม่นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ สองแสน เอาไป สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับคลิปนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังนะครับเล่มทะเบียนแถมส่งเลยราคานี้นะครับเล่มทะเบียนแถมส่งเงินสดมีส่วนลดให้นะครับผมราคาต่อรองได้ นะครับช่วงนี้ก็จะผ่อนผันได้ ไม่กี่แหล่งเงินทุนนะครับมีหลักๆก็จะเป็นธกสครับ สมาชิก ธกสนะ เอฟ ซี ที่เป็นสมาชิกธกสยื่นเรื่องธกสได้นะครับผม นะครับขายผ่านธกสครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังยื่นประเมินที่ยื่นเสร็จแล้วก็ถ้าธกสเขาบอกว่าไปเอาเอกสารรถมาส่งมาจองรถได้เลยครับถูกใจขนาดไหนเดี๋ยวเราทำเอกสารมาให้พร้อมเรียบร้อยเลย จะเอายอดเท่าไหร่แจ้งได้นะครับนะกรณีไม่อยากสมทบนะครับเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันที่ร้าน สามหกศูนย์แปดนะตัวนี้ใบดันใหม่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ยางหน้าใหม่ยางหลังสภาพใหม่ ได้ใบดันใหม่นาซ่านะครับผมใบดันใหม่นาซ่าเช็คสภาพเรียบร้อย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน หน้าหลังเล่มทะเบียนนะครับ อ่าแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องเพจปลอมนะครับแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนเพจปลอมระบาดหนักนะครับอ่าเอารูปป้ายหน้าร้านเราไปสร้างเพจปลอมชื่อว่า เค เอส Tractor มือสองอ่าใช้ชื่อเพจว่า เค เอส Tractor มือสองอันนั้นเป็นเพจปลอมนะครับ ถ้าชื่อเพจร้านก็จะเป็น เค เอส Tractor เฉยๆไม่มีอะไรต่อท้าย <laughs> นะ นะ เค เอส Tractor ภาษาไทยนะครับอ่าแล้วก็จะลงเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นี่แหละ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เป็นเบอร์โทรของผมเองเลยนะครับสายตรงแต่ก็จะมีเบอร์ฝ่ายขายอยู่แต่ไม่มีคนชื่อตีครับตีนี่เป็นโจรนะครับเป็นมิจฉาชีพหลอกกินเงินมัดจำนะเอาป้ายหน้าร้านเราไปสร้างเพจแล้วก็เอารูปรถ สวยๆไปลงขายราคาถูกๆ เอฟ ซี สนใจก็รีบโอนมัดจำกลายเป็นโดนหลอกนะครับอ่ามาดูก่อนครับที่นี่ไม่ให้โอนเงินก่อนมาดูก่อนถูกใจค่อยคุยเรื่องซื้อขายครับหรือโทรมาวิดีโอคอลมาไม่สะดวกมาให้วิดีโอคอลดูตัวจริงแล้วค่อยมัดจำนะครับ นะ ต่อไป แอล ห้าสิบ ครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ยางใหม่สี่เส้นใบดันคานโค้งครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ถ้าไม่ชอบคานโค้งเปลี่ยนเป็นคานล่างให้ได้ครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นคานล่างให้ได้นะครับแล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ สามหก หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับนี่หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันรถ สีเดิมสวยอยู่นะครับคันนี้สีเดิมสวยอยู่เก็บงานนิดหน่อยสวยเลยหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท มาดูสามสี่กันบ้างครับราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนี่ แอล สามสี่นะครับสามสิบสี่แรงคูโบต้าขับเคลื่อนโฟร์วิล ยางดีสี่เส้นครับเช็คให้เรียบร้อยหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทอ่าสำหรับ เอฟ ซี เกษตรกรหรือว่า ลูกค้าที่ต้องการรถเล็กราคาเบาๆย่อมเยาครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทได้ตัวรถผันหลังนะครับตัวรถผันหลังแถมส่งฟรีสามร้อยโล นะเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วสวยๆเลย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะ เอฟ ซี สนใจคันไหน นะครับก็สอบถามมาได้คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ นะสอบถามรายละเอียดอะไรก็ว่ากันมานะครับนะหรือจะโทรมาก็ได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะ นะยินดีต้อนรับนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมทั้งช่องทาง TikTok ช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook นะครับสะดวกช่องทางไหนก็ติดตามได้หรือว่าเบอร์โทรก็ได้ครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งก็โทรมาสามสิบสองแรงราคาถูกๆ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน เนี่ยรถเดิมๆสีเดิมนะครับ นะ ได้อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมตรงนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนคันนี้ก็สามสองเหมือนกันแต่จะสวยกว่าคันที่แล้วเพราะว่าได้ยางใหม่สี่เส้นนะได้ยางใหม่รถสภาพสีสันสวยนะครับเล่มทะเบียนปีหกสองด้วยรถเครื่องเดิมคลัตช์เดิมสีเดิมเกือบทั้งคัน นะมีการ์ดหน้าให้เรียบร้อย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสภาพนี้สวยๆแบบนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถที่นี่ก็เริ่มต้นที่แสนกว่าบาทนะครับราคาเริ่มต้นที่แสนกว่าบาทนะครับอ่าสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้เลยตัวนี้เป็น เอส พี ครับสามหกศูนย์แปด เอส พี ใบดันใหม่นาซ่ายางใหม่สี่เส้นนะครับใบดันใหม่ยางใหม่ใบดันใหม่ยันใหม่อ่า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับอ่า ตัวนี้เดิมก็น่าจะเปิดอยู่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทว่าเป็นตัว เอส พี นะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทหน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งฟรี นะครับ ตัวนี้เป็น สี่ห้า บ้างครับช่วงนี้จะแถวหน้านี้จะเป็นรุ่นอ่าสี่ห้าสามหกเยอะหน่อย สี่ห้า ดี ไอ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทุกวันเลยนะครับขอบพระคุณนะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันขอแค่ว่าแวะมาเยี่ยมชมมาดูราคาดูสภาพรถก่อนได้นะครับแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับลูกค้าที่มาชมและจองรถนะครับวันนี้ก็ ทั้งมาชมรถแล้วก็จองหน้าร้านแล้วก็โอนจองออนไลน์ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับถามว่าออนไลน์เราก็รับอยู่แต่ว่าอยากให้วิดีโอคอลดูตัวจริงก่อนนะครับค่อยโอนจองเราไม่มีนโยบายให้โอนเงินก่อนแล้วค่อยเข้ามาดูรถไม่มีนะครับนะอันนั้นมิจฉาชีพครับนะให้โอนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วถึงจะให้อนุญาตเข้ามาดูรถอันนั้นเป็นมิจฉาชีพนะครับต้องระวัง ทางเราเนี่ยถ้า ไม่สะดวกจริงจะให้วิดีโอคอลดูรถดูหน้าคนขายก่อนครับแล้วค่อยโอนมัดจำอันนี้ได้ นะครับอ่าหรือไม่งั้นก็มาดู ตัวจริงหน้าร้านจริงแล้วก็ทำสัญญาที่ร้านได้เลยนะครับ อ่าสามหกอีกคันครับสามหกแต่นี้คันโค้ง อ่ารถเพิ่งเข้านะครับตัวนี้ก็ อ่า สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันยางเต็มดีสี่เส้นนะครับดอกสภาพสวยเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีสี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ สองแสนสองหมื่นเก้าพันคันนี้ สองแสนสองหมื่น เก้าพันอุปกรณ์หน้าหลังครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับสามแสนอ๋อคันนี้สามแปดเก้ามั้งไม่ใช่สามเก้า สามแปดเก้าครับนะ เก็บงานแล้วครับสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเอง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะถือว่าราคาย่อมเยานะได้หน้าได้หลังแถมส่งเลย นะครับห้าสิบแรงคูโบต้าตัวยอดนิยมนะครับ อ่า ผ่านมาตอนนี้ก็จะเป็นรถราคาเบาๆ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แอล สามหกศูนย์แปด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ตัว เอ็ม ครับอ่า เช็คสภาพสวยยางใหม่สี่เส้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งฟรี นะ ก็ช่วงเย็นๆก็อย่างนี้ครับพา เอฟ ซี ไล่เลียงนะอัปเดตดูรถนะในเคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ สนใจรถไถมือสองครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เลือกเอาไปไว้ใช้งานได้เลยนะครับนะ หรือถ้าไม่สะดวกก็โทรมาก่อนได้นะครับเนี่ย ต่อไปเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ สี่เจ็ด เอส พี เช็คสภาพสวยครับล้อเทาดำ นะ อันนี้ก็ สามแสนกว่าบาทครับนะสภาพนี้สามแสนกว่าบาท แล้วก็มาพวกยันมานี่ก็สามแสนกว่าบาทนะครับนี่เป็นห้าหนึ่งนะครับห้าสิบเอ็ดแรง เช็คสภาพสวยๆตามนี้เลย สามแสนกว่าบาทแต่ถ้าค่ายสีน้ำเงินตัวนี้ก็ขึ้นมาสี่แสนกว่านะครับนิวฮอลแลนด์ สามจุดห้าศูนย์ นะเมื่อวานก็ ถ่ายรีวิวไปดูอยู่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับรถเดิมๆเลยนะสภาพพวกนี้ นะ ก็มีหลายคันหลายค่ายครับสนใจก็แวะมาเยี่ยมชม นะ ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมีสองเจ็ดไหมครับอ่า L อ่า บี สองเจ็ดเนาะสองเจ็ดไม่มีครับมีแต่สองสี่ครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส คันหนึ่งตอนนี้นะ รถเดิมๆเล่มปี หกสี่ ห้าร้อยชั่วโมงนะครับ เป็น บี สองสี่ ฮะ สองแสนต้นๆสนใจเข้ามาดูได้นะครับที่เคสหนองกี่บุรีรัมย์ นะครับซื้อผ่อนได้ไหมครับผ่อนผ่านธกสครับ เอฟ ซี ผ่อนผ่านธกสได้ผ่อนผ่านโรงงานน้ำตาลได้ครับตอนนี้นะไฟแนนซ์ไม่อนุมัติเลยต้องขออภัย แต่ก่อนไฟแนนซ์อนุมัติ บ่อยเหลือเกินอนุมัติเยอะหลังๆไม่อนุมัติ <laughs> ต้องขออภัยอาจจะเนื่องด้วยสภาวะหลายๆอย่างนะไฟแนนซ์ก็เยี่ยมย่ำแย่ไฟแนนซ์นะ ก็ผ่านธกสได้ครับผ่านธกสได้ผ่านโรงงานน้ำตาลได้ครับนะ เราทำเรื่องให้ทำแบบ ประเมินแบบเสนอราคาให้พร้อมเรียบร้อยครับสนใจมาดูรถได้เลยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาสนใจคันไหนก็อ่าทักมา หรือโทรมาครับตามเบอร์ที่แจ้ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะห้าห้าห้าเจ็ดเรามีหมดครับหกสองอ่าหกสองถ้า เอฟ ซี ที่ว่ามาดูวันนี้ถูกใจก็คันนี้นะครับ ตัวจริงเลยนี่นี่นี่ หกสองสี่ศูนย์เล่มปีหกห้าเล่มทะเบียนพร้อมครับ นะรถสวยๆ อุปกรณ์หน้าหลัง แต่วันนี้เห็น เอฟ ซี ว่าอยากได้สาย แล้วเรามีโรตารี่ตาช้างสองเมตรยี่ครับนะฟอร์ดเท่าไหร่ อ่าฟอร์ดได้เข้ามาหนึ่งคันครับเป็นหก หกพันหกนะหกพันหกตัวเต็ม นะครับอ่าอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนกำลังเก็บงานอยู่ครับอยู่ช่องเก็บงานเดี๋ยวเก็บงานเสร็จผมเอามารีวิวเอามาไลฟ์ให้ดูนะว่าสวยแค่ไหนนะเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมครับฟอร์ดหกพันหกเพลาเดียวนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับน่าจะมาสักสามวันเสร็จเดี๋ยวเอามารีวิวให้ชม นะครับสำหรับ เอฟ ซี Ford นะครับช่วงนี้เห็นถามมาเยอะเลยแต่ว่าของเราหมดเพิ่งได้มาวันนี้ครับกำลังเก็บงานอยู่รอสักครู่นะครับ เอฟ ซี ขอบพระคุณมากๆนะครับรอสักครู่ ขอเวลาสักสามวันเดี๋ยวเอามาโชว์ให้ตัวให้ดู นะเป็น หกพันหก ตัวเต็ม ที หก ครับเครื่อง ที หก นะครับอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้าน เค เอส นะครับอำเภอเทคอ่าอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ เค แทรกเตอร์นะครับผม อ่าสำหรับ คลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้นะก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ นะครับติดตามต่างๆหลายๆอย่างขอบพระคุณไปอย่างสูงสนใจโทรมาครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งที่ เค เอส แทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สำหรับคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ